กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดชูผู้สู่คน บ่ว่าประเทศลาวและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ให้เกียรติติดตาม เนาะหรือว่าเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทิ่มบ่ปะลุงใหญ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะภาคภูมิใจหลายที่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจลุงใหญ่บ่ขาดสายพี่น้องเอ้ยโอ้ นะวันนี้ลุงใหญ่ก็เข้ามาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็คือว่ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ฮู้ได้ทราบ เนาะแต่ว่ายังบ่ได้สัมภาษณ์เกี่ยว กับชีวิตหรือว่าครอบครัวน้องเพิ่นอ่ะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเนาะ ก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์ผม สบายดีลูก
สบายดี
เจ้ามาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยก็ มาฮอดเฮือนน้องเพิ่นเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบ รายละเอียดพี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางลุงใหญ่นี่ก็เข้ามาเป็นเคสแรกเนาะอ่า ขออนุญาตถามชื่อเด้อลูกเด้อ
โดย
เนาะชื่อหยังลูก
พึ่ง
น้ำผึ้ง
โดย
โอ้น้องน้ำผึ้งเจ้าอายุเท่าไรลูก
สิบปี
สิบปีเจ้าเฮียนปอใดลูก
โดย ป สี่ ป ห้าแหละ
ปสี่ ในปัจจุบันนี่ลูกเฮียนอยู่ปสี่บ่
โดย
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปเฮียนบ่ลูก มื้อนี้พัก
ออกแล้ว
อ๋อลูกออกแล้ว
โดย
อ๋อเป็นจังไดจังออกลูก
มาอยู่นำแม่
มาอยู่นำแม่
โดย
ก็เลยออก ครอบครัวลูกมีจักคนลูกจำได้บ่ ทั้งเบิดอะนะ
อันนั้นมีห้าคนรวมทั้งพ่อแม่นำ
มีห้าคนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกพ่อ ตอนนี้ลูกมีเอื้อยน้องกันจักคนตอนนี้นะ อยู่กันอยู่กันอยู่อยู่กันจักคนอยู่น้ำไผ่
อยู่นำอ้ายสองคน
อยู่น้ำอ้ายสองคนโดยทั้งเบิดไปไสลูก
แม่เสียแล้วพ่อก็เสีย
โอ้โอ้แม่ก็เสียพ่อก็เสียเจ้า
เอื้อยไปไทย
เอื้อยน่ะไปไทย
โดย
อ๋อ แสดงความเสียใจนำเด้อลูกเด้อ
โดย
เนาะสู้ๆเนาะลูกเนาะ เจ้า อ่าลูกออกโรงเรียนแล้วก็คือว่าออกมาอยู่นำครอบครัวนี่อยู่กับอ้ายสองคน
โดย
เนาะปัจจุบันนี่อยู่กับอ้ายสองคนเนาะลูกเนาะ
โดย
แต่ว่าพ่อแม่ก็ได้ ลาโลกนี้ไปแล้วเนาะก็มีเอื้อยผู้ใหญ่นั่นที่ว่าดูแลครอบครัวอยู่เพิ่นก็ไปหาเงินอยู่ไทยบ่ดุ
โดย
อืมก็เลยปะที่ว่าให้น้องอยู่นี่กับอ้ายสองคนก่อน โดยอ้ายเฮียนอยู่บ่อ้ายนะ
อ้ายน่ะออกแล้ว
เอออ้ายก็ออกแล้ว ลูกก็ออกแล้ว ตอนนี้อยู่ร่วมกันสองคน ตอนนี้อ้ายไปใส่
อ้ายไปเฮ็ดเวียก
โอ้อ้ายไปเฮ็ดเวียกเลยลูกน่ะเป็นผู้เฝ้าเฮือน
โดย
นึ่งข้าวเป็นแล้วบ่ลูก
เป็น
เป็นแล้วอ๋อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้
เป็น
เป็นเบิดเนาะลูกเนาะไผสอนลูกไผสอนเจ้า
อันนั้นเฮ็ดในเรือนป้า
โอ้ตอนที่พ่อแม่เจ้าเสียนี่เจ้าไปอยู่เฮือนป้าก่อนบ่ลูก
โดย
อ๋ออยู่เฮือนป้าแล้วเพราะว่าอัน
กลางคืนแล้วก็มานอนพี้
อ๋อกลางคืนเนี่ยมาบ่
โดย
อ๋อกลางเว้นเนี่ยไปกินข้าวนำเพิ่นพู้นบางทีก็กินอยู่นี้บ่เออเพราะว่ากลางคืนเนี่ยอ้ายมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วเจ้าก็มานอนอยู่พี่
โดย โดย
กลางเว้นแล้วไปอยู่เฮือนป้าก่อน
โดย
อ๋อเพราะว่ากลางเว้นนี่อ้ายบ่ได้อยู่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยลูกอยากเรียนอยู่บ่ลูกบ่หืมลูกอยากเรียนอยู่บ่ต่อไป อ่านได้เขียนออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้น้อยหนึ่ง
ได้น้อยเดียวนึงว้ายคือบ่เรียนอีกซะลูกหืมมันใหญ่มาลูกสิเรียนลูกสิอันไปเฮ็ดงานหยังสิเฮ็ดงานได้บ่เรียนบ่เรียนบ่สูงนี่ฮะอยากเรียนอยู่บ่หรือว่าสิหย่าบ่ฮะมาบ่ลูกสิไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าแนวใดอยากไปเฮ็ดเวียกนำเอื้อยบ่โรงเรียนนี่ไกลกันบ่กับอันบ้านเจ้านี่
อยู่อันหลังวัดแหละ
อ๋ออยู่หลังวัดหลังวัดใกล้ๆนี้อ๋อแสดงว่าบ่ไกลปานใดซะก็คือว่าก็ออกมาตอนนั้นน้องเรียนอยู่ป .สี่ เนาะ
โดย
อ๋อป .สี่ ก็พออ่านได้เขียนออกเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ก็เฮาก็มาสัมภาษณ์ทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะก็มีแต่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้ายเพิ่นน่ะก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเฮาก็ยังแบบว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้คำตอบ แต่ว่าทางเฮาก็สิพยายามสอบถามเอาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขออนุญาตบาดคำเนาะก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็คือสิบ่ฮู้หรือว่าสิบ่ได้คำตอบคักปานใดพี่น้องเอ้ยก็ให้ให้เข้าใจว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นนี้บ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะลูกเนาะ
โดย
แล้วก็มีแต่อ้ายกับเอื้อยเนาะแต่ว่าเอื้อยนั่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เดือถิ่มไว้แต่น้องน้องนี้แล้วก็กับอ้ายอีกคนหนึ่งเนาะลูกเนาะ
โดย
โดยแล้วก็ ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียว แต่ว่ากลางเว้นนี่ก็ไปอยู่นำป้าเนาะลูก
โดย
อ่าค่ำมาแล้วก็อ้ายมาแต่เฮ็ดงานก็กลับมานอนอยู่เฮือน
โดย
โดยกินข้าวแล้วบ่ลูกมื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินกับหยังลูก
ทอด
ทอดทอดไข่นี่ก็คือว่าลูกเฮ็ดเองบ่
โดย
โอ้เก่งเก่งเก่งเนาะถือว่าเฮียนเอานึ่งข้าวก็ได้แล้วเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเนาะก็คือว่าทางครอบครัวน้องคนนี้มีกันสองคน แต่ว่าปกตินี่เด็กน้อยส่ำนี้ก็คือว่าสิเฮ็ดหยังบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นก็บ่มีผู้ใหญ่บ่มีผู้นำพาหรือว่าน้องเพิ่นนี่ก็เป็นกำพร้าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำพร้าพ่อกำพร้าแม่อยู่กันสองคนเพิ่นก็เลยเฮ็ดหยังก็พอได้อยู่เพราะว่านั่งสถานการณ์บีบบังคับน้องเพิ่นคำบ่เฮ็ดก็คือสิบ่ได้กินว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เลยเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปัดเฮือนปัดหยังลูกก็เฮ็ดได้บ่
ได้
อ๋อล้างถ้วยล้างบวงเนาะลูกเนาะ
โดย
อืมน่ะแบบหน้าที่อ้ายนี่เฮ็ดหยังแบบว่ามาเฮือนเนี่ยซอยน้องนี่เฮ็ดหยังอ้ายนะเพิ่นซอยหยังลูกมีแต่ว่าเพิ่นไปหาเงินบ่โอ้แบบว่าอ้ายนั่นไปหาเงินน้องน่ะรับทางอันหน้าที่บ้านเฮือนชาตินี่เนาะ
โดย
โอ้เก่ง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 พี่น้องเนาะอ่าทางลุงก็เป็นกำลังใจให้เนาะน้องเนาะโดยถ้าเป็นไปได้นี่ก็คือว่าอยากให้น้องนี่ก็เรียนน้องเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยหรือว่าในใจเพิ่นหรือว่าเพิ่นบ่อยากเรียนบ่หรือว่าบ่มีอุปกรณ์การเรียนบ่หรือว่าบ่มีทุนการเรียนบ่เฮาก็สิพยายามถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแบบว่าเฮาก็สิได้ถามเขาไปบางทีน้องเพิ่นก็สิบ่ได้มีคำตอบให้เฮาเพราะว่าหนึ่งมาน้องเพิ่นก็ยังน้อยเนาะสองมาบางทีน้องเพิ่นอาจสิบ่ลืมคนสามมาก็คือว่าน้องสิบ่มีความรู้แน่เนาะอ่าทางเฮาก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะก็คือว่าทางลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาเป็นเขตเลขพี่น้องเอ้ยก็เข้ามาทางเฮือนหรือว่าครอบครัวของน้องน้ำเผิงเพิ่นเนาะคือว่าเฮาก็ได้บางเทื่อทางเฮาก็ได้เว้าไปเองก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้ฮู้รายละเอียดก่อนเฮาจะเข้ามาเฮาก็ได้ฮู้รายละเอียดแล้วเพราะว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นตอนนี้ปัจจุบันนี้เนาะก็คือว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นนี้กับแบบว่าเป็นกำพร้าเลยพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็เป็นกำพร้ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เข้ามาสอบถามหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นนี้เฮากับทางทีมงานเฮาเข้ามาวันนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยทางครอบครัวน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจังใดเฮาก็ พยายามหรือว่าสอบถามเอาแต่เรื่องจริงของครอบครัวน้องเพิ่นทางเฮาก็ได้สอบถามผ่านมาแล้ว ก็ได้เข้ากับทางชาวบ้านเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะได้สอบถามเรื่องราวข่าวๆที่ผ่านมาการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นเนาะอันนี้ก็ทาง เฮาก็มาทายบางเทื่อก็สิบ่ได้คำตอบอันชัดเจนก็คือว่าเฮาก็บ่มี แบบว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ บ่มีผู้ใหญ่บ่มีผู้รักผู้ใหญ่เนาะบ่มีผู้นำพาพี่น้องเอ้ยก็เหลือแต่น้องคนเดียวเนาะ เฮาก็เข้ามา ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยอ่าจังซั่นแหละพี่น้องเนาะลุงใหญ่ก็สิได้ ก็สิบ่บรรยายหลายพี่น้องเอ้ยก็คืออยากให้เข้าใจหลายๆเนี่ยเนาะก็คือว่าทางลุงใหญ่ก็เข้ามาแล้วก็สิไปจับแบบภาพ บรรยากาศเลาะๆทางเฮือนน้องเพิ่นก่อนเพราะว่าเฮาถามไปทางน้องเพิ่นก็บ่ฮู้บ่ทราบบ่ได้คำตอบเนาะน้องเนาะ อ่า จังซั่นเนาะพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับทางสัมภาษณ์น้องเพิ่น หนึ่งมาน้องเพิ่นก็บ่มีความรู้สองมาเพิ่นก็บ่เรื่องคนพี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงใหญ่เข้ามาเป็นเคสแรก อ่าจังซั่นเฮาก็สิขออนุญาตพี่น้องพาพี่น้องไปหาเบิ่งบริเวณเลาะเฮือนน้องเพิ่นเนาะ อ่า จังซั่นสู้ๆเด้อลูกเด้อเนาะลูกเป็นกำลังใจให้แต่นั่นเลยให้ ลูกเนี่ย ตั้งมกตั้งใจเด้อลูกเด้อเป็นคนดีเนาะ โอ้ยสู้ๆเป็นผู้รักผู้ใหญ่ขึ้นมาเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่า นั่นนะ พี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาฮอดนี้เฮาก็ขอจบคลิปของลุงใหญ่ลงไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศแถวเฮือนน้องเนาะเฮาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากให้น้องพี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากมีหน่อยเฮาก็ซอยหน่อยพี่น้องเนาะอ่ะร่วมจิตร่วมใจกันมาซอยเดือทั้งครอบครัวน้องพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยอ่ะ ลุงให้น้ำใจลูกอ่ะ
ใจ
เจ้ากินขนมเด้ออ่ะสบายดีลูก
สบายดี
โดย อ่านี่ก็คือเฮือนน้องน้ำผึ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็เดือกันแค่สามคนว่าซั่นเนาะที่ต่างที่เฮาเข้ามาได้สัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยก็คือครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็พ่อก็เสียแม่ก็เสียพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเดือแต่ เอื้อยอ้ายเนาะเอื้อยเพิ่นก็ได้เข้าไปทำงานที่กรุงเทพก็คือว่าเดือแต่อ้ายเพิ่น ได้เฮ็ดงานเพราะว่าเลี้ยงครอบครัว และน้องเพิ่นนี่ก็คือถือว่าตอนนี้ลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าน้องก็ บ่ได้เรียนหยุดออกเรียนเลยตั้งแต่พ่อแม่เสียไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือขาดเสาหลักขาดครอบครัว ขาดผู้นำพาพี่น้องเอ้ยเนาะลุงใหญ่เข้ามามื้อนี้ก็เพื่อว่ามา ถ่ายครอบครัวน้องเนาะเพื่อว่ามีผู้รักผู้ใหญ่อีดูสงสารอยากซอยเรือจุนเจือทั้งครอบครัวน้องเพิ่นมีน้ำใจซอยเด็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮาก็ได้เข้ามาทางอีกหมู่บ้าน หนองผือพี่น้องเนาะ หมู่บ้านหนองผือพี่น้องเอ๋ยเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ๋ยเนาะเมืองไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาเป็นเขตแรกพี่น้องเอ๋ย เข้ามาถ่ายทำก็คือว่าเขตนี้ก็คือ ทางช่องอื่นเพิ่นก็ได้ถ่ายทำไปหลายและก็คือสิได้ฮู้ได้ทราบเนาะลุงใหญ่ก็เข้ามาที่หลังหมู่พี่น้องเอ๋ย เข้ามาก็เพื่อว่า อยากช่วยเหลือเพื่อแพร่หรือว่าเผยแพร่คลิปของครอบครัวน้องนี้เนาะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นนำกันพี่น้องเอ๋ยหรือว่าอยากช่วยเหลือ น้องเพิ่นเป็นทุนการศึกษาบ่หรือว่าอยากให้น้องเรียนต่อบ่ว่าซั่นเนาะ ทางเฮาก็เข้ามาฮอดมาถึงก็สัมภาษณ์ไป กะหนึ่งมากับน้องก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ยสองมาน้องเพิ่นก็ยังบ่มีความรู้เนาะ เฮาก็เข้ามาอยากสนับสนุนพี่น้องเอ้ยส่วนใน ส่วนลึกๆในใจเนาะหรือว่าสังคมนี่ก็เฮาก็อยากให้สังคมนี้ได้เข้ามามองเห็นครอบครัวน้องเพิ่นนี้เนาะตัวหลักๆก็คืออยากสนับสนุนการเรียนให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าถ้าเฮาบ่ส่งน้องเพิ่นเรียนหรือว่าบ่ช่วยกันสนับสนุน ให้น้องเพิ่นเรียนหรือว่าบ่ให้ น้องเพิ่นเรียนนี่ก็ต่อไปน้องเพิ่นก็สิลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือสิลำบากว่าซั่นเนาะถ้าว่ามีการศึกษาติดโตได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือสิเอาโตรอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปน้องเพิ่นแล้วก็อยากให้พิจารณาเบิ่งช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าภายในประเทศหรือว่า ต่างประเทศเนาะหรือว่าประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องเพิ่น อย่างน้อยก็คือว่าจุดหลักๆก็ลุงใหญ่นี่ก็ คิดเห็นก็ว่าอยากให้ทั้งน้องเพิ่นเรียนแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วน นั่นก็อยากให้น้องเพิ่นเรียนนี่แหละเพราะว่าความรู้สิได้ดึงแก่น้องขึ้นไปทางอนาคตที่ดีเนาะถ้าเฮาปล่อยปละละเลย เด็กคนลาวเฮาก็มีแต่สิทุกข์ยากไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยอ่ะ พอประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอ่ะซอยๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเขามาเบิ่งก็ซอยๆกันพี่น้องเอ้ยอ่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของน้องเพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี สร้างลูกพุกขึ้นพี่น้องเอ้ยให้หั่งให้มี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค้าขายง่ายมือขอให้มีกำไรมหาศาลพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง